สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
หลายๆคนน่าจะเคยได้เห็นวิดีโอหรือเคยได้อ่านประวัติคุณศรีวิชัยทรงสุวรรณเป็นคนที่มีความมานะอดทนจากความรู้ที่ไม่มากขยันเรียนต่อเนื่องศึกษาจนจบปริญญาลองมาดูประวัติชีวิตน่าสนใจนะคะคุณศรีวิชัยทรงสุวรรณเป็นคนจังหวัดราชบุรีผู้ดำเนินรายการก็เป็นคนจังหวัดราชบุรีเหมือนกันก็เลยขอหยิบตรงนี้ขึ้นมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะเท้าความไปถึงวันที่ สิบเก้า ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายศรีวิชัยทรงสุวรรณตอนนั้นอายุ เจ็ดสิบสอง นะคะเป็นอดีตข้าราชการวัยเกษียณของศูนย์อนามัยแม่และเด็กเขตเจ็ดหรือศูนย์อนามัยที่ห้าราชบุรีชาวบ้านหมู่ที่เก้าตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเผยถึงเรื่องราวความประทับใจที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างใกล้ชิดถึงสามครั้งซึ่งถือได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ชีวิตและวงตระกูลทรงสุวรรณพร้อมน้อมนำพระราชดำรัสมาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันจนมีความเจริญก้าวหน้าจากชีวิตการเป็นพนักงานขับรถยนต์ความรู้ชั้นป สี่ก้าวสู่ชีวิตวัยข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขประจำจังหวัดราชบุรีด้วยวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีในคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนายศรีวิชัยเล่าให้ฟังว่าแม้กาลเวลาจะล่วงเลยมาถึง สี่สิบห้า ปีแต่ภาพยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยสิบสี่ เวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเสด็จพระราชดำเนินมาถวายผ้าพระกฐินต้นณวัดเขาวังตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีโดยตนได้มีโอกาสเข้าเฝ้ารับเสด็จพร้อมนำพวงมาลัยดอกไม้สดสองพวงนั่งรอรับเสด็จด้วยความตั้งใจอยู่ที่บริเวณหน้าประตูทางเข้าโรงเรียนวัดเขาวังนะคะทั้งสองพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินต้นจนหมดภารกิจก็เสด็จลงมาจากวัดเขาวังให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมีจนเสด็จมาถึงหน้าประตูทางเข้าโรงเรียนที่ตนนั่งอยู่ก็คือคุณศรีวิชัยทรงสุวรรณนั่งอยู่จึงได้ยื่นพานเพื่อทูลเกล้าถวายพวงมาลัยพระกรพระองค์ยื่นพระหัตถ์มารับมาลัยและทรงตรัสว่าขอบใจนะขณะเดียวกันตนก็ทูลเกล้าถวายรายงานชื่อนามสกุลและศูนย์อนามัยแม่และเด็กซึ่งเป็นสถานที่ทำงานพระองค์ก็ทรงรับสั่งว่าหน่วยงานนี้เคยมาเปิดเมื่อสองปีก่อนใช่ไหม ซึ่งตนก็ทูลกลับไปว่าใช่พะยะค่ะจากนั้นพระองค์ทรงรับสั่งว่าไม่ต้องใช้คำราชาศัพท์ให้พูดธรรมดาและพระองค์ก็ทรงตรัสถามถึงงานที่ทำอายุ การศึกษาเมื่อได้กราบบังคมทูลให้พระองค์ทรงทราบว่าผมอายุยี่สิบเจ็ดปีตอนนั้นเขาอายุยี่สิบเจ็ดนะคุณศรีวิชัย อายุยี่สิบเจ็ดปีทำหน้าที่เป็นพนักงานขับรถยนต์มีการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่และพระองค์ทรงตรัสถามว่าขับรถไปที่ไหนบ้างตนก็ทูลไปว่าขับรถไปในพื้นที่ชนบท พื้นที่ทุรกันดาร ถนนหนทางลำบากมากเนื่องจากศูนย์อนามัยแม่และเด็กเขตเจ็ดราชบุรีรับผิดชอบพื้นที่เจ็ดจังหวัดตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปจนถึงจังหวัดสุพรรณบุรีจากนั้นพระองค์ก็ทรงรับสั่งว่าจงไปหาทางศึกษาต่อเพื่อจะได้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานตนน้อมรับสั่งพร้อมทั้งก้มกราบที่พระบาท แล้วพระองค์ก็เสด็จผ่านไปขณะเดียวกันสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมาประทับเบื้องหน้าทรงเอื้อมพระหัตถ์มารับมาลัยพระกร แล้วรับสั่งว่า รับสั่งกับพระองค์ท่านไปแล้วต้องนำไปปฏิบัตินะตนจึงทูลกลับว่าพะยะค่ะจากนั้นทั้งสองพระองค์ทรงเสด็จประทับรถพระที่นั่งทรงเสด็จราชดำเนินกลับนายศรีวิชัยเล่าต่อว่าวันรุ่งขึ้นนางยุภาปฐมพัฒน์หัวหน้าศึกษานิเทศเขตห้าได้เดินทางมาถามตนเองว่า ในหลวงรับสั่งอะไรแก่ตนบ้างตนจึงเล่าให้ฟังไปว่าในหลวงรับสั่งให้ตนหาทางศึกษาต่อ จากนั้นก็จึงพาไปสมัครที่โรงเรียนผู้ใหญ่วัดเขาวังแสงช่วงชูวนิชโรงเรียนชื่อเดิมนะแล้วก็เข้าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านั่นคือครั้งที่หนึ่งที่รับเสด็จนะคะมาดูครั้งที่สองครั้งที่สองเข้าเฝ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบห้าพระองค์ทรงเสด็จณวัดดอนตูมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีตนก็ได้นำมาลัยพระกรไปทูลเกล้าถวายอีกพระองค์ทรงเอื้อมพระหัตถ์มารับมาลัยตนจึงกราบบังคมทูลถวายรายงานชื่อนามสกุลและที่ทำงาน พระองค์ทรงยืนนิ่งไปชั่วครู่และมองหน้าตนเองทรงตรัสถามว่าไปเรียนแล้วหรือยังในจังหวะนั้นคุณศรีวิชัยน้ำตาไหลด้วยความปลื้มปิติและกราบทูลไปว่ากำลังเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่วัดเขาวังท่านก็รับสั่งว่าให้มีความพยายามมันจะมีอุปสรรคเพราะเราอายุเยอะแล้วแต่ถ้าพยายามจะผ่านไปได้จากนั้นพระองค์ก็เสด็จผ่านไปจากนั้นมาตนก็พยายามที่จะศึกษาเล่าเรียนจนจบระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมศสามนะคะแล้วก็มีโอกาสสอบชิงทุนเพื่อเข้าศึกษาต่อในหลักสูตรพนักงานอนามัยที่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ถูกส่งไปศึกษาต่อที่ศูนย์ฝึกอบรมกรมอนามัยภาคกลางจังหวัดชลบุรีจนเรียนจบหลักสูตรได้รับบรรจุเข้าเป็นข้าราชการและพ้นจากตำแหน่งลูกจ้างประจำหน้าที่พนักงานขับรถหลายปีต่อมา ผู้บังคับบัญชาและกรมอนามัยสนับสนุนให้ตนลาราชการไปศึกษาต่อในหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลจนจบหลักสูตรปริญญาตรีเป็นรุ่นที่เก้าในตอนนั้นตนก็คิดว่าจะไม่มีโอกาสที่จะได้รับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระองค์ท่านเนื่องจากรุ่นพี่รุ่นที่แปดเนี่ยบอกว่าพระองค์ท่านประชวรแล้วก็ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามกุฎราชกุมารเนี่ยพระราชทานแทนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อันนั้นคือรุ่นแปดนะคะซึ่งรุ่นแปดนี้พระองค์รัชกาลที่เก้าเริ่มทรงประชวรนะคะนายศรีวิชัยเผยด้วยความปลื้มปิติพร้อมหลั่งน้ำตาว่าราวต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตนจึงเขียนหนังสือกลับบังคมทูลผ่านกองราชเลขาใจความว่าโปรดกรุณาทูลให้พระองค์ทรงทราบด้วยว่ากับผมนายศรีวิชัยทรงสุวรรณผู้ที่พระองค์รับสั่งให้ไปหาทางศึกษาต่อซึ่งกับผมได้เรียนต่อจนจบชั้นปริญญาตรีในหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วพร้อมทั้งนำส่งไปรษณียบัตรไปยังสำนักพระราชวังภายหลังมหาวิทยาลัยมหิดลได้มีประกาศให้นักศึกษาที่จบปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ณ อาคารใหม่สวนอัมพร โดยในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรด้วยพระองค์เอง ในพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรตนได้ยื่นมือไปเบื้องหน้า พร้อมทั้งถวายรายงานนะคะรับ ปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ด้วยความตื้นตันใจน้ำตาไหลด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งพระองค์ทรงแย้มพระสวนให้โดยที่ตนมีความปลาบปลื้มปิติด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ทรงรับสั่งให้ตนไปหาทางศึกษาต่อแล้วพระองค์ก็เสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรให้ซึ่งตรงนี้ค่ะก้มหน้านะคะรับ คนที่เห็นที่พระองค์ทรงพระสวนก็คือเพื่อนที่อยู่ถัดไปนะคะก็เล่าให้ฟังหลังจากที่รับปริญญาบัตรเสร็จแล้วนายศรีวิชัยกล่าวด้วยอาการเศร้าเสียใจว่าหลังจากที่ทราบข่าวการสวรรคตตนและครอบครัวต่างเศร้าโศกเสียใจซึ่งตนเนี่ยก็จะนำพระราชดำรัสของพระองค์ใช้ประกอบในการดำรงชีวิตประจำวันเพราะการที่ตนประสบความสำเร็จมาได้จากพนักงานลูกจ้างขับรถนะคะจบเพียงชั้นป สี่ จนศึกษาสูงสุดปริญญาตรีและเข้ารับราชการนะคะในกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีจนเกษียณราชการปัจจุบันประกอบอาชีพนะเป็นคอลัมนิสต์เขียนข้อความในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นมีบุตรหนึ่งคนนะคะก็คือดรจิรัชวรรณทรงสุวรรณวิภาเป็นอาจารย์สอนที่วิทยาลัยเฉลิมพระเกียรติกาญจนาที่เพชรบูรณ์แล้วก็ที่กรุงเทพผู้ดำเนินรายการนะคะตัวอาจารย์เองได้มีโอกาสพูดคุยทางโทรศัพท์กับท่านศรีวิชัยทรงสุวรรณแล้วก็ได้สอบถามนะเนื่องจากว่าเป็นคนราชบุรีด้วยกันนะคะแล้วก็ได้เรียนสอบถามว่าปัจจุบันเนี่ยท่านอายุเท่าไหร่ ท่านตอบว่า เจ็ดสิบหก ปีแล้ว และก็เลยได้คุยต่อว่าอ่าท่านศรีวิชัยได้นำหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างคะคำตอบที่ได้ยินก็คือความพอเพียง นะแล้วก็ขยายความให้ฟังว่าได้ใช้หลักในเรื่องของการประหยัด นะการอดออมการมีเมตตาการที่มีความซื่อสัตย์ แล้วก็มีความเป็นกันเองการมีความเป็นกันเองก็พูดให้ฟังว่าท่านเป็นพระมหากษัตริย์ท่านยังมีความเป็นกันเองกับประชาชนนะคะก็เป็นที่ปลื้มปิติที่แบบตื้นตันใจนะคะปัจจุบันท่านศรีวิชัยเป็นนักคอลัมนิสต์ในหนังสือพิมพ์ก้าวหน้าซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นประจำจังหวัดราชบุรีแล้วก็เขียนอยู่สามคอลัมน์ก็คืออยากลืมกับจำนะคอลัมน์แนะนำการเมืองแล้วก็คอลัมน์แนะนำสุขภาพคำถามท้ายสุดที่ผู้ดำเนินรายการเนี่ยสอบถามก็คือในเมื่อท่านเนี่ยเขียนคอลัมน์สุขภาพท่านมีวิธีการดูแลสุขภาพตนเองอย่างไรเพราะในวัยเจ็ดสิบหกปีนี้ท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้าก็แอบบอกขำๆว่าเพราะท่านดื่มสมัยหนุ่มมาเยอะแล้วเพราะตอนทำงานกับกลุ่มเพื่อนไงคะก็จะมีสังสรรค์มีดื่มมีอะไรกันก็เลิกนะคะไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าก็เลยทำให้สุขภาพดีนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่ทุกท่านได้ฟังแล้วก็มีความสุขมีความตื้นตันใจแล้วก็ร่วมกันรู้สึกมีความปลาบปลื้มใจนะคะเมื่อนึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าข้อมูลตรงประวัติท่านศรีวิชัยเนี่ยก็ได้ข้อมูลมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ขอขอบคุณจากข่าวสดด้วย นะคะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณาติดต่ออาจารย์จินตนาแพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด ศูนย์หกสอง สามเก้าหก ห้าสองเก้าแปด